โย โย เออเออเออ คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่อพี่เดียว พี่เดียวคืออะไร พี่เดียวคือด็อกดี ด็อกดีคืออะไร ด็อกดีคือพี่เดียว พี่เดียวเดียวเดียว พี่เดียวเดียวเดียว ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ พี่เดียวชอบเจ้าไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์ ตุ๊ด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  พี่เดียว พี่หมอดพี่ปี กระตวยหมอก แล้วก็เต็มไปหมด พี่เดียวมี นี่ไงพี่เดียวสามขาที่น้องรักมากเป็นไง สามขาแต่ชื่อเดียว ก็นี่ไงชื่อเดียวขาถ้าก็มีขาเดียวเดียวเดียว น่ารักพี่เดียวน่ารักขนนุ่ม อาบน้ำมาก็หอม